ขณะที่ภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสงขลายังคงน่าเป็นห่วงนะครับมีน้ำท่วมแล้ว สิบหก อำเภอมีผู้ได้รับผลกระทบกว่า หกแสนเก้าหมื่น คนจังหวัดสงขลาและหลายภาคส่วนเองตอนนี้ผนึกกำลังเร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องแล้ว จังหวัดสงขลาครับยังคงเผชิญกับภาวะฝนตกหนักต่อเนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมและมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในวงกว้างของทุกอำเภอของจังหวัดสงขลาพื้นที่ได้รับผลกระทบคือ สิบหก อำเภอจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยหก ครัวเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อน หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คนต้องอพยพ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด คนมีผู้เสียชีวิต สอง คนครับ และสถานการณ์ที่หนักที่สุดตอนนี้อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่สะเดารัตภูมิจะนะและก็นาหม่อมโดยหลายพื้นที่มีน้ำท่วมสูงและเพิ่มระดับต่อเนื่องจากการล้นตลิ่งของคลองอู่ตะเภาส่งผลให้มวลน้ำไหลเข้าท่วมอำเภอสะเดาคลองหอยโข่งและขยายเข้าสู่เขตเมืองหาดใหญ่เป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่สถานการณ์ตอนนี้อย่างวิกฤตนะครับประชาชนอพยพแล้วกว่า สองพันห้าสิบ คนผลกระทบนะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน สองแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนซึ่งจังหวัดสงขลาเองก็มีการผนึกกำลังจากทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานนะครับเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้ว
อย่างเช่นนะคะมีเครื่องสูบน้ำ แปดสิบหก เครื่องค่ะเรือท้องแบนพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่สิบสี่ ลำ เรือยาง ยี่สิบเอ็ด ลำ รถยกสูง แปดสิบสาม คัน รถบรรทุกขนาดใหญ่ เจ็ดสิบสี่ คัน รถครัวสนาม หก คัน และรถประกอบอาหารอีก หนึ่ง คัน เฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง ลำ ใช้สำรวจแล้วก็ลำเลียงสิ่งของ เจ้าหน้าที่ทหารปภอปทมูลนิธิกู้ภัยและจิตอาสาก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องทั้งด้านการอพยพการจราจรและการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงรวมถึงการแจกจ่ายถุงยางชีพและอาหารอีกทั้งหน่วยงานต่างๆมีการสนับสนุนข้าวกล่องน้ำดื่ม หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ชุด ถุงยางชีพ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชุด ยารักษาโรค สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า ชุด พร้อมกับตั้งโรงครัวพระราชทานสองแห่งได้แก่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง และทัพเรือภาคที่สอง ห้างบิ๊กซีคลองแห อำเภอหาดใหญ่
ส่วนสถานการณ์แนวโน้มในวันนี้นะครับจังหวัดสงขลายังคงมีฝนตกหนักหลายแห่งและอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้มรสุมก็จะอ่อนกำลังลงครับแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไรก็ตามขอให้พี่น้องประชาชนนั้นติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดอย่างล่าสุดตอนนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ประกาศแจ้งเตือนสำหรับวันนี้เลยนะครับเป็นการประกาศแจ้งเตือนเมื่อ สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาที่บอกว่าตอนนี้ ยังคงมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงที่ปกคลุมในพื้นที่อ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน วันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์อาจเกิดขึ้นได้ในบางจุดอ่ะบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากที่ต้องระวังเลยนะครับ เชอรี่คุณผู้ชม สุราษฎร์ธานี พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนฝนตกหนักในบางพื้นที่คือที่ชุมพรและก็ระนอง อ่าวไทยนะครับ ตอนบนตอนล่างคลื่นสูง สอง เมตร และมากกว่า สอง เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เพราะฉะนั้นในภาพรวมตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักกันอยู่
ใช่ค่ะ